ท่านผู้ว่าน่าจะติดภารกิจแน่นอนเราไม่สามารถต่อสายท่านผู้ว่าได้ใช่ไหม
เอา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  สงสัยท่านผู้ว่าสงสัยจะไม่ได้แล้วแต่ที่จริงนะก่อนมาถึงประเทศไทย
อืม
ก่อนมาถึงประเทศไทยนะ เครื่องบินกองทัพอากาศของของของอียิปต์เนี่ย เขาบินออกจากไคโรประเทศอียิปต์เมื่อวันที่หกนะ
ใช่ค่ะหกกรกฎาคมนะจากสนามบินกรุงไคโรอียิปต์ไปไหนรู้ไหม
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ใช่ ยู เออีก่อน
อ๋อดงโรคชัดๆเลยเนี่ย
<laughs>
ทีนี้ทีนี้จากอียิปต์ไป ยู เอ อี วันที่หกวันที่เจ็ดจาก
อืม
ยู เอ อี บินต่อไปที่ปากีสถานโอ้นี่ดงโรคเหมือนกัน
เออ
จากปากีสถานก็บินเข้าอู่ตะเภาเมื่อวันที่แปดกรกฎาคม
ใช่ค่ะแปดกรกฎาคมพักที่โรงแรมเนี่ยแหละนิวารี
พักที่ดิวาลีวันที่เก้าออกจากดิวาลีกลับไปที่อู่ตะเภาบินไปที่เฉิงตูประเทศจีน
ค่ะ ไปปฏิบัติภารกิจไงเป้าหมายเขาคือภารกิจที่เฉิงตูถูกต้องใช่ค่ะไปกลับวันเดียวไง
ไปเช้าเย็นกลับ เช้าเย็นกลับ พอเย็นกลับดังนั้นคืนวันที่เก้าก็กลับมาที่พักที่เดิม
ทำไมเขาไม่ไปที่เฉิงตูเลยในเมื่อมีภารกิจที่เฉิงตูคะ
วันที่สิบวันที่สิบวันที่สิบ ก็
อืม
ก็ <laughs> วันที่สิบ วันที่สิบทีมสาธารณสุขก็บุกไปที่โรงแรมดีวาลี
ใช่
ขอตรวจโรคและเกิดเหตุดังที่เราเอาคลิปมาแฉ
ใช่ค่ะคัดกรองอาการของคณะเดินทางแล้วก็ลูกเรือเพื่อเก็บตัวอย่างส่งตรวจทั้งสามสิบเอ็ดรายที่มากับคณะอียิปต์นี่แหละ
วันที่สิบเอ็ดคณะนี้ก็บินกลับไปที่อียิปต์
ใช่ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเดินทางกลับออกจากประเทศไทย
ปรากฏว่าในวันเดียวกันสิบเอ็ดกรกฎาคมผลตรวจจากแลบออกมาแล้ว
แต่มันยังไม่ชัดเจน
แต่ยังไม่ชัดตรวจซ้ำตรวจซ้ำวันที่สิบสองผลแลบชัดเจนติดโรคนี่หว่า
ก็เลยขอตรวจซ้ำ ติดหนึ่งในสามสิบเอ็ดติดโควิด สิบเก้า หลังจากเขาเดินทางกลับไปแล้วแต่ร่องรอยการตรวจสอบเขายังทิ้งไว้อยู่ที่บ้านเราค่ะ
เรื่องนี้มันบอกอะไรครับ
บอกอะไรคะ
เรื่องนี้มันบอกว่า มันมีรูรั่วทุกเรื่องสบคต้องรู้ใช่ไหม
ต้องรู้สิเป็นศูนย์ใหญ่ในการบริหารโควิด สิบเก้า เนี่ยทุกอย่างต้องรายงานตรง
ในสบค มีทหารด้วยใช่ไหม
มีทุกหน่วย
ทำไมเรื่องทหารอียิปต์เข้ามาสบคไม่รู้ผมเชื่อว่าไม่รู้
อืม
ผมเชื่อว่าไม่รู้เพราะเส้นทางของเรื่องที่เครือข่ายของกองทัพบกไปไล่กันมา
ค่ะ ไล่ให้ดูแล้วมันอยู่กระทรวงต่างประเทศทอ
ไม่มีใครรายงาน
สถานทูตอียิปต์
ไม่มีใครรายงานที่สบคสบคต้องรู้ทุกเรื่องสิ
อืมแล้วก็มีตำรวจระยองที่เขาไปตรวจนั่นอีก <laughs> พอเกิดเหตุเลยรู้อืม
โอ้ตาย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  คือตอนนี้มีคำให้สัมภาษณ์สั้นๆของผอ.สนามบินอุตภเปาทหารเรือเขาบอกว่ามันมันหนีออกจากสนามบินเอ๊ะยิ่งฟังยิ่งงงยิ่งให้สัมภาษณ์ยิ่งสับสน
มีหนีเล็ดลอดออกจากสนามบินได้อย่างไร
เอ๊ะ เอ๊ะอะไรเนี่ย
ต้องมีการอธิบายนะคะเรื่องนี้
พอละจบพักสักครู่ในช่วงหน้าไปดูกรณีของลูกทูตกันดีกว่า
เด็กเด็กเก้าขวบเด็กหญิงเก้าขวบกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า พักสักครู่ค่ะ